เฮียแล้วเฮียแล้วท่านผู้ชมดูครับนี่ครับนี่นี่นีขขข่ข้อความจะเป็นอย่างนี้เลยนะ GTA ร ok. ็ <Good S 1> อฟเกมระเฮียกุตรอคานาทีหาเลยครับ GTA กราบสวัสดีพ่อแม่พี่ Panch น้องทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ผมในเกมหน้านี่กันเหมือนเดิมนะผมวันนี้เราก็จะมาพูดอะไรดีหรือว่าการที่เราจะมาเอ่อเรียกว่าอะไรนะครับผมพูดถึงอนาคตนะผมว่าถ้าผมถึง1 0 0 0งพซับสไครต์เมื่อไร่นะผมอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะ ผมจะทําการแจกดาบยูรุนะผมแต่ไม่บอกจํานวนนะผมว่าจะแจกเท่าไหร่และก็เกมพาร์ตอื่นๆมากมายนะผมหรือว่าจะบางคนที่ได้ได้ก็อาจจะขอผลปีศาจถาวรก็1นึ่งผลหรือ2องผลก็ได้นะผมสําหรับยิ่งยิ่งถ้าหายิ่งซับสไครเนี่ยถึงเร็วเท่าไหร่ผมผมยิ่งแจกเยอะนะแต่ถ้าถึงช้าเนี่ยอาจจะ แจกน้อยเช่นดาบยูทูปสองเล่มผลพิศาสกผลหนึ่งเกมพัสดุเกมหนึ่งอ่าอย่างนี้ก็ได้นะผมหรือว่าใครจะอยากจะได้เป็นโรบักก็บอกได้นะผมแต่ขอให้ถึง1000ซับสไครเบอร์เร็วๆนะผมพอดีผมต้องเขาเรียกไงนะผมเวลามันเร่งรีบนะผมสําหรับใครที่อยู่กับช่องเกมหนนี้มานานๆก็ผมก็ช่วยๆกันหน่อยนะผมกดไลค์แล้วก็ post กดซับสไคร์ครับผมด้วยนะผมหนึ่งถึง1000ซับสไคร์เมื่อไรนะผมก็ค่อยมาว่าอีกทีนะผมแต่ฉลอง1 0 0 0ซับสไคร์รีบๆเลยจ้ะที่แค่ ประมาณสักเอ่อสี่สิบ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 ห้าสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมอีกแค่สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมก็เราก็จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะผมก็ช่วยๆกันนะผมพี่น้องชาวไทยช่วยๆกันโอเคอะผมวันนี้ก็จบเพแค่นี้นะวันนี้ก็เป็นคลิปมาแนะนำแบบบอกบอกไว้สำหรับคนที่อยากจะเข้ากิจกรรม แจกดาบแจกเปิดเกมพาร์ทอื่นๆนะผมก็หนึ่งพันสไคร c ์ i อ e ผมขอแค่นี้อีกแค่สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับใครที่อยู่มาแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะผมสำหรับใครที่ติดตามผมจากในไลฟ์ก็ขอบคุณมากโอเคไปแล้วผมไม่บายซีอยู่แค่มาขอผีคิดว่าเมียขอผีกันแล้วเมื่อกี้ป้าจะมาเตยอะไรที่ไรคิดดีๆได้เมื่อกี้ นีใช่ใช่ใช่เออเขาไม่เคยเจอนะรงนี้แต่เห็นในยูทู b e ่าเจอกันเยอะมีทำไมไม่มีใครมาก่อผีกันเลยฮฮฮไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่รักเหนื่อยแเราก็ได้่ข้อความแล้วแหละ one eternity later ไปเลยไหน่ Bell girl. Bell girl. I just pull up to the east side, but it keep me westin' Just start something, but learn to you was testing. Could have got it a degree, cause you a lesson You ain't gon' make it in life. No aggression. I come my make a level, well, goma till the beach I pull up to my element, cause on my teeth. Said I shouldn't never be a dreamer. Well now I'm doing something and you not pays to be a believer. They say more money, more chance, create the problem. But wouldn't have a problem if you once the start. Watch your career fall. Autumn, don't, don't talk a lot, cause I'm a man on a mission. If I'm the best, they can be competition. Clean the business, so watch out, glisten. No, we the dose, if you would just listen. My shirt smaller like the wood in your chest. You come for one of us, then I'm more, come straight at your neck. We could argue and pick up, but then, war we gon' connect. I'll be shooting at your temple like we was some mass text. Beat saying, go no, I'm down 10 toes. Got me your the same zoo, no, the same open no door. I start luck it's the best, come back with my door. Like Don't be with my nine I just pull up to the east side buddy. I'll be gone it like seven days <laughs> a week Hit after hit, man, i come in with a heat Bullets he on the cold and Yeezy on the feet I can't really follow with you lame hoes They just want the money, that's the way it goes Yeah, you really wanna smoke like that Draco Oh, I get a voice like Yeah, me roll,